ครับเจ้าตัว ล็อกตรงนี้นะ เจ้าตัวล็อกตรงนี้มันแตกนะฮะ แตกทำให้เราใส่อันนี้ไม่ได้ครับเนี่ย วางไม่ได้ครับวางแล้วมันร่วง เนี่ยหล่นนะที่ล็อกตรงนี้มันแตกสองข้างเลยนะฮะสองข้างเลยนะครับเดี๋ยวเรามาหาวิธีแก้ไขกันดูนะครับ ปกติมันจะเกี่ยวอยู่ตรงนี้นะฮะเนี่ยมันจะเกี่ยวอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ยวันนี้มันบ่ามันหักไปนะครับก็เดี๋ยวเราจะมาลองวิธีนี้ดู เอาเผาไฟให้ร้อนๆนะฮะแล้วเดี๋ยวเรามาลองสร้างรอยใหม่ให้มันดูนะครับว่ามันจะมีมันจะเป็นไปได้ไหมนะครับ ทำท่าก่อนนะครับว่าเราจะวางท่าไหนนะฮะ อ่า โอเคนะครับลองดูใหม่ แดงเลยนะฮะ เพื่อนเตรียมป๊อกซี่ไว้นะฮะป๊อกซี่ นี่พอเราพอแค่นี้เราก็ฉีดเลย ฉีดเลยนะฮะฉีดเลยนะครับให้มันหายร้อน นี่ ครับก็อยู่แล้วนะฮะอยู่แล้วอ้าวเดี๋ยวเราลองกดดูว่ามันจะอยู่ไหมนะครับ มันจะใส่นี่ได้หรือเปล่าก่อนนะครับ ถ้าใส่ไม่ได้เราจะต้องมาแก้ไขนะฮะ แน่นแน่นนะครับแน่นหนานะอ้อไม่ได้ไม่ได้ ครับไม่ได้นะฮะ เราก็ดูซิว่ามันติดตรงไหนนะช่วยกันดูด้วยช่วยกันดูด้วย อ๋อนี่นะฮะ นี่เราอาจจะต้องบากนี้ลงไปนิดนึงนะครับตรงนี้บากนี้ลงไปนิดนึงนะครับนิดเดียว มันมีรอยอยู่นะมีรอยอยู่นะ อ่าลองใหม่ครับลองใหม่ เป๊ะฮะลงแน่นสนิทเป๊ะเลยนะครับจะได้นะครับจะได้ นะครับแล้วเดี๋ยวเรามาลองใส่นี้ดูนะครับว่า ว่ากดลงไหม ว่ามันจะเด้งหลุดหรือเปล่านะครับ อ่ะเพื่อนๆมาดูไกลๆหน่อย ก็ใช้ได้นะใช้ได้เลยนะครับใช้ได้ นี่ฮะ เราจะบอกว่าใช้ได้ไม่ได้นะครับจนกว่าเราจะทำเสร็จนะฮะ จนกว่าเราจะประกอบเสร็จนะครับตอนนั้นเราจะพูดว่า ใช้ได้เต็มปากไม่ได้นะครับเพราะบางทีอุปสรรคมันอาจจะเกิดขึ้นจากอะไรก็ได้นะ เดี๋ยวเรา เสร็จนะฮะนี่ นี่ฮะ เสร็จเรียบร้อยนะครับนี่ ได้นะครับ กดก็ขึ้น นะครับทีแรกมันกดได้ไม่ขึ้นนะเพราะว่ามันไม่มีสปริงนะสปริงมันไม่มีตัวดัน มันไม่มีตัวสปริงดันตอนนี้ก็มีเรียบร้อยครับเพื่อนที่เจอปัญหานี้ก็ ลองวิธีนี้ไปใช้กันนะครับไม่ต้องเสียตังค์เราอาจจะใช้เตาแก๊สก็ได้นะถ้าไม่มีแก๊สกระป๋อง ใช้ได้เหมือนกันครับ